ชวนชื่นทาวน์กาญจนา-บางใหญ่จัดโปรโมชั่นปิดเฟสหนึ่งด้วยทาวน์โฮม สี่ ห้องนอนพร้อมอยู่โซนหน้าโครงการใกล้สวนสาธารณะในราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมฟรีค่าโอน ฟรีค่าส่วนกลาง สาม ปี ฟรีถังเก็บน้ำ ปั๊มน้ำ ฟรีสัญญาณกันขโมย พร้อมอินเทอร์เน็ต เอ ไอ เอส Fiber Optic นาน หนึ่ง ปี และส่วนลดเงินสด ชวนชื่นทาวน์กาญจนา-บางใหญ่ ตั้งอยู่ในซอยวัดพระนอน ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกเพียง สี่จุดแปด กิโลเมตร จากปากซอยวัดพระนอน สามารถเดินทางเชื่อมต่อเมืองได้สะดวกหลายเส้นทาง ถนนหลักกาญจนาภิเษกและทางด่วนพิเศษศรีรัตน์ซึ่งห่างออกไปเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้น หรือจะใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงบางใหญ่เตาปูนเข้าเมืองก็สะดวก เพราะห่างจากสถานีสามแยกบางใหญ่ ตรงเซ็นทรัลเวสเกตเพียง สอง กิโลเมตร ส่วนความเจริญที่รองรับการใช้ชีวิตสมัยใหม่ในย่านนี้ก็มีมากมาย อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกทั้งห้าง Plus Mall Lotus Central Westgate Big C Home Pro Index Mall ชวนชื่นทาวน์กาญจนา-บางใหญ่ เป็นโครงการทาวน์โฮมหลังใหญ่ สอง ชั้น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร พัฒนาบนที่ดิน สิบเก้า ไร่กว่า มีจำนวนยูนิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ยูนิต โครงการถูกออกแบบในสไตล์ Modern ร่วมสมัย ที่เน้นความโปร่งโล่ง ด้วยช่องแสงกระจกขนาดใหญ่ และเส้นสายสีสันที่ทันสมัยแบบ Modern ในส่วนของตัวทาวน์โฮม ยังเน้นการมีพื้นที่ใช้สอยที่เหนือกว่าบ้านเดี่ยวขนาดเล็ก ด้วยพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร มีฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ถึง สอง คัน สำหรับสวนสาธารณะส่วนกลาง โครงการจัดให้อยู่ในโซนด้านหน้าของโครงการ โดยออกแบบเป็นสวนร่มรื่น ด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่พิเศษ สไตล์รีสอร์ทพักตากอากาศ จากด้านหน้าโครงการจะมีซุ้มประตูใหญ่หรูหรา แบบมาตรฐานบ้านเดี่ยวเกรดดี ที่สกรีนการเข้าออกแบบ สอง ชั้น ส่วนการควบคุมการเข้าออก โครงการใช้ระบบประตูล็อก สอง ชั้น ผ่านเข้าออกด้วยระบบ Easy Pass การดูแลความปลอดภัยเน้นเป็นพิเศษ ด้วยแนวคิดแบบ Triple Security คือจัดเต็มทั้งเจ้าหน้าที่รปภ กล้อง ซี ซี ที วี ตรวจตราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งให้กับบ้านทุกหลัง โครงการมีทาวน์โฮมแบบเดียว คือ T-Space ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ลงในที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวา ภายในบ้านชั้นล่าง โปร่งโล่ง และสว่างด้วยช่องแสงของประตูกระจกใหญ่ด้านหน้าและด้านหลัง ด้วยหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร และตัวบ้านที่มีความลึกพิเศษ ทำให้สามารถออกแบบให้มีหนึ่งห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นล่าง เพื่อให้ผู้พักอาศัยสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนสี่ ห้องทำงาน หรือห้องครัวขนาดใหญ่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการทำครัวได้ โดยในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างก็เตรียม shower อาบน้ำไว้ให้ด้วย สำหรับในส่วนของครัว โครงการเตรียมพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารไว้ในบ้าน ให้เพียงพอต่อการใช้งานในวิถีชีวิตสมัยใหม่ สำหรับชั้น สอง จะมีห้องนอน สาม ห้อง ห้องนอน master ซึ่งอยู่ด้านหน้าจะเป็นห้องนอนแบบ Suite Master Bedroom ครบประโยชน์ใช้สอย ทั้งพักผ่อน Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว ส่วนห้องนอน สอง และ สาม จะใช้ห้องน้ำร่วมกัน ในส่วนของสเปควัสดุก็จัดเต็มมาแบบบ้านหรู เพราะนอกจากบ้านจะติดตั้งสัญญาณกันขโมยให้แล้ว วัสดุเช่น วงกบประตู หน้าต่าง ยังเป็น ยู พี วี ซี บานใหญ่ ซึ่งจะแข็งแรงและทนทานกว่าวงกบอลูมิเนียมของทาวน์โฮมทั่วไปอย่างมาก โดยวัสดุที่เลือกใช้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นวัสดุของ เอส ซี จี ทำให้มั่นใจในทุกการใช้งาน อีกทั้งบ้านทุกหลังยังถูกติดตั้งไฟเบอร์ออปติก เพื่อตอบโจทย์ชีวิตแบบ Smart Life ของกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่อีกด้วย ปัจจุบัน โครงการขายทาวน์โฮมสร้างเสร็จพร้อมโอน ในเฟสแรกด้านหน้าโครงการ ลงในที่ดิน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวา ในราคาเริ่มต้นเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกสองสอง หรืออีเมลมาที่ sales at m k dot co dot th หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช